ยุค เก้าสิบ เป็นยุคที่คลาสสิกมากอย่างหนึ่งนะครับ ตรงที่พวกเราทุกคนสามารถเอาสิ่งรอบตัวเนี่ยเอามาเป็นของเล่นได้เว้ย อย่างผมเนี่ยเวลาผมเห็นถุงพลาสติก ผมจะนึกถึงวัยเด็กของผมมากๆเลยคือ พวกผมชอบเอาถุงพลาสติกเนี่ยนะครับเอามาขย้ำแบบนี้เว้ย คือไม่ใช่ถุงเดียวนะ มันจะหลายๆถุงแบบนี้ เอามาขย้ำขย้ำขย้ำแบบนี้ เนี่ยครับ อ่าไล่ลมออกให้หมดนะ นี่นะมาขย้ำขย้ำขย้ำแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะก็เอาหนังยางเงี้ยรัดเว้ย พอรัดปุ๊บอะนะครับมันจะคล้ายๆกับลูกเบสบอลเอาตรงๆนะ ตอนนั้นเนี่ยไม่มีตังค์ไปซื้อลูกเบสบอลแบบเขา หรือเป็นลูกเทนนิสก็ได้อะไม่มีตังค์ซื้อเว้ยเราก็ทำอย่างเงี้ยเราก็พยายามหาวิธีเล่นของเรานะครับแล้วลูกนี้เอามาทำอะไรก็อาจจะมีแบบว่ามีปาใส่กันบ้าง หรือบางทีก็อาจจะมีการเล่นเป็นเบสบอลน่ะแบบตีเบสบอลอะไรเงี้ยแล้วก็มีการวางเป็นพิษไปอะไรเงี้ยนะซึ่งพิษของเราก็คืออะไรรองเท้าประมาณนี้เลยนะครับซึ่งแน่นอนยุค เก้าสิบ เนี่ยมันคือยุคที่พวกเราทุกคนนั้นเอาสิ่งรอบตัวเนี่ยเอามาเป็นของเล่นได้ เพื่อนๆล่ะในยุคนั้นเนี่ยเอาอะไรที่เป็นสิ่งรอบตัวมาเป็นของเล่นกันบ้าง คุยกันหน่อยดิอยากรู้